เขาไล่ผมหรือเปล่า ใช่ครับ เขาไล่ผมเชี่ย นี่ไงครับ ผมบอกแล้ว ผมไม่ได้มาฟลุกๆ ผมแค่ต้องรอโอกาส โอเค งั้นตัดไปตอนจบเกมเลยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรพิเศษแล้วแหละ
ความเดิมก็จากตอนที่แล้วนั่นแหละ ที่ผมได้บอกว่าจะทำให้คุณเลือกใช่ไหมระหว่าง Trap กับ 007N7 แต่ก็ยังไม่มีใครคอมเมนต์ เพราะว่าผมตัดคลิปนี้ต่อเลยหลังจากที่ลง EP แรกไป ซึ่ง EP นี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ จาก EP ที่แล้ว
ตอนในเกมเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ตัดมาในเกมแล้วก็มีคนใช้ครูคิด Milestone 3 เหมือนผม ส่วนเราก็จะปักจุดเกิดใหม่พวกเราตรงนี้ แล้วต่อไปเราก็ได้มาอยู่ในด่านของบูดูดครูคิดคงจะไม่ถูกใจแหละ ต่อไปเราก็ต้องรีบไปตามหาเครื่องปั่นไฟที่มีอยู่นี่ แล้วก็จะเจเดสกี้ Milestone 4 เฮ้ยเพื่อน ปั่นด้วยสิ เราต้องช่วยกันปั่น อ้าว ผมปั่นเสร็จกว่าเขา โอเค เรียบร้อย เฮ้ย เอา ผมเดินติดอะไรวะเมื่อกี้ หรือว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่าง ผมไม่แคร์ ผมจะปั่นต่อไป โอเคครับ ถ้าเกิดคุณเห็นในคลิป ผมปั่นไฟเร็วเกินไปก็ผม speed คูณ 2 ให้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนานเกินไป โอ้ย ได้แล้ว สู้ทาง Nightshade แล้วก็ not my first time achievement ก็คือไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันตาย โอเคครับ เยี่ยม โอเค ตอนนี้พวกเราก็ต้องรีบตั้งใจขยันปั่นไฟนะครับ เราเพิ่งปั่นได้แค่ 2 เครื่อง แต่ทุกคนกลับปั่นไปเป็นเสร็จเกือบทั้งหมดเกือบเป็นที่เรียบร้อย ส่วนครูคิดก็อยู่จุดตรงนั้นนะครับ เห็นลูกศรผมไหม โอเค โอเค ไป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 กันต่อ นี่ไงผมบอกแล้ว ผมมีเซนส์ว่าเครื่องปั่นไฟมันจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีคนตาย ไม่นะ ในฐานะที่ผมเพิ่งเป็น Two Time Milestone 4 ผมต้องรีบทำอะไรสักบางอย่าง เพื่อช่วยเพื่อนของพวกผม โอเค สิ่งแรกที่ผมจะทำตามหาไอ้คูเซก้าต่อไป ในนี้ไม่มี เออ งั้นเอาก็ได้ พี่บล็อกโคตรดีเลยครับ ผมเนี่ยแหละ ตัวจริง เชื่อผม เมื่อกี้แทงว่าวได้ไงวะ เฮ้ย มันไม่เหมือนที่นัดกันไว้นะ โอเค งั้นก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรพิเศษ งั้นตัดไปตอนที่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเตรียมที่จะ backstab พี่แก แต่พี่แกก็รู้ตัว ก็ผมแทงไม่โดนอีกแล้ว โอเค ตัดไปตอนที่มีอะไรน่าสนใจจริงๆเลยดีกว่า และตอนนี้
ผมเห็นครูคิดกำลังฆ่าแท็บผมเลยรีบซ่อนตัวครับ
และตอนนี้พวกเราต้องซ่อนตัวแล้วนะครับครูคิด น่ากำลังจะประกาศจับตามหาผมอยู่นะครับ ข้อหาที่ผม backstab พลาด2รอบโดยที่ อย่างน้อยก็ควรจะ step back เขาให้ได้ไม่ก็ backstab นะครับโอเคงั้นตัดไปตอนที่มีอะไรน่าดูจริงๆเลย โอเคครับตอนนี้สิ่งที่น่าดูก็คือ เรามาดู Builderman นะครับเอ้ยไม่ใช่เกสที่โดนพิซซ่าเดลิเวอรี่ไล่เอ้ยไม่ใช่ เรามาดูครูคิดต่างหาก เพราะตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวที่จะ backstab พี่แกแต่ก็แค่ต้องหาจุดแอบไปทีละจุด เพราะว่าอ้าว พี่แกเห็นผมแล้ว ไม่นะทุกคนผมแย่แล้ว นี่ผมบอกแล้วผมอะของจริง ตอนนี้พวกเราก็ต้องคอยดูด้านหลังเอาไว้นะครับว่า ครูคิด พี่แกจะพุ่งมานั่นไงผมบอกแล้วผมมีเซนส์ ทั้งชาตินี้แกก็ไล่ฉันไม่ได้หรอกครูคิด โอเคตอนนี้ผมก็ต้องรีบวิ่งไป โอเคครับขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมก็ได้เจอครูคิดแล้วนะครับแล้วผมก็ backstab เขาได้อีกแล้วโคตรโหด เฮ้ยเขาพุ่งมาแต่ผมก็หลบได้ ก็เองมันไม่ได้ตึงหรอกนะครูคิด stamina ผมจะหมดครับ จุกครับผมรู้ครับว่าเขาจะ ตีเวลาไหนเฮ้ยอ้าว จุกได้อีกแล้วโคตรโหดเฮ้ย stamina จะหมด เกสเองพุ่งอะไรของเองเนี่ย เดี๋ยวอีกครั้งเขาก็จะพุ่ง ชุบอ้าว โอ๊ยต้องรีบซ่อนตัวครับ จังหวะนี้ต้องรีบซ่อนตัวโอเคงั้นตัดไปตอนที่มีอะไรน่าสนใจเลยดีกว่า เอานั่นไง คิดมันมาแล้ว รู้หรอกว่าผมอยู่ที่นี่ มันไม่รู้ มันไม่รู้ครับมันไม่รู้ หรือเพราะว่ามันตาบอดนะ มันรู้ครับ พอเสียงเน็กไทโทสโตเบิร์นผมจำได้ว่าจะเป็นตอนที่มัน อ้าวเฮ้ย อ้าวโอเคผมตายครับ นี่ไงครับผมฉลาดไหมครับผมแทงมันเพื่อเอาเลือดเพื่อจะไม่ให้ผมได้โดนเผาไหม้จนตาย เราก็จะมาจุดจุกประจำของเกมนะครับ เราก็ต้องรีบวิ่งต่อไปแล้วนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ครูคิดเขาน่าจะลืมผมเรียบร้อยครับ ผมก็ต้องรีบหายตัวครับ โอเค จบเกมแค่นี้แหละครับ นี่ โอเค จบครับ โอเค ฟรี
อยู่ดีๆเสียงในคลิปมันก็หายนะครับ แบบงงๆเลยแต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่ายังไง เราก็จะตัดเข้าไปเกม แล้วก็ผมพากย์อะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้แล้ว โอเค งั้นตัดไปเกมกันเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นครูคิดตานี้จบเราจะได้ Milestone 4
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็เล่นตามสูตรนะครับ เสกพิซซ่า อือฮึเชื่อผมเดี๋ยวดูทางคนนี้ เขาจะพยายาม backstab ผม เราควรไล่เขาต่อไหม คำตอบก็คือI don't know too นะครับ โอเคครับ อ้าว แทงไม่ทันนะเฮ้ย โอเคฟุบโอเค ตอนนี้ผมก็จัดการให้คนแรกนะครับ ศพแรกผ่านไป ศพสองต้องตามมา ผมว่าผมจะเหลือเช้งเอาไว้แล้วกัน เพราะเช้งอ่ะเป็นตัว ถ้าเกิดผมโชคดี เขามี weakness ก็อ้าว ผมใช้ไม่โดน แต่ตอนนี้ผมเสียเปรียบที่ระยะห่างนะครับ อ้าว พี่ Invisible เขาติด slow เว้ย เอ้าทำอะไรของเองเนี่ยทูทาวเดี๋ยวอีกหน่อยเช้งเขาก็น่าจะเริ่มปฏิบัติการยิงแล้วนะครับจะทำอะไรตูทาวฮาวฮาวอะไรพี่ พี่ก็แค่บล็อกไม่โดนเอง ทำอะไรของเองเนี่ย ตอนนี้ก็คือผมเสียเปรียบนะครับ ที่เวลามันเหลือน้อยเข้าไปทุกทีได้อย่างหนึ่งพี่ Invisible พี่แกยังไม่มีกินแคนดี้สุดที่รักของพี่แกอีกไกลแล้ว โอเคครับ เราก็ฆ่าพี่เชเลสกี้ได้แล้วนะครับ โอเค ผมกลับมาเจอพี่ Invisible ของพวกเราแล้วนะครับ หรือว่าเจ้าเชคไม่ พี่ Invisible นี่แหละ ถ้าเกิดบล็อกไม่โดนก็ตามสูตรครับ โดนผม อ๋อ เป็นอะไรเฮ้ย เฮ้ย ได้ Milestone 4 ครูคิดแล้ว yes โอเค งั้น EP 2 ก็น่าจะจบเท่านี้ แต่ว่าเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี Milestone 4 ของครูคิด เราต้องชนะให้ได้ เดี๋ยวพี่แกก็จะพยายาม backstab นั่นแหละ นั่นไงผมว่าแล้ว ไม่ต้องไปไหน ทูไทม์ อ้าว อ้าว มาทางนี้ ติดกับผม ไม่ติดเฉย เฮ้ย พี่แก จุกโหดเกินไปแล้วพี่ หรือว่าเขารู้เวลาที่ stamina ผมจะหมดวะ งั้นก็ต้องรอ เฮ้ย ไม่ได้วะ งั้นเราต้องเลือกเล็งอย่างใดอย่างหนึ่งละ โอ้ย เฮ้ย ฉันเป็น Milestone 4 ครูคิดนะ ฉันไม่ยอม กลับมาเล็งพี่ทูทามเหมือนเดิม ผมเป็นนักกะ hitbox ระดับโลกครับ เชื่อผมเถอะ พี่แกได้ยินเสียงครับ Hello boy แต่ตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว จัดการพี่แก อ้าวเฮ้ย ทำไม hitbox มันถึงไม่โดนล่ะวะ อ้าว โง่ ทูไทม์ทำไปทำไม ไอสงสัย พี่แกจะพยายาม backstab ผมทำไมเนี่ย ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเกิดตอนคุณใกล้ชนะแล้ว คุณไม่ควรจะห้าวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนกับพี่ทูไทม์แล้ว พวกแกไปไหนแล้วเนี่ย เอลเลียต แกอยู่ไหน ออกมาดีๆ ผมคงแพ้แหละครับ เพราะผมตามหาพวกเขาไม่เห็น อีกอย่างหนึ่งในการจะฆ่าพวกเขา 30 วินั้นมันเป็นอะไรที่ยากเย็นมากครับ โอเค เจอแล้ว คนหนึ่ง โอเคจบแล้วครับ ผมแพ้พี่แกวิ่งเร็วเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าวันนี้พวกเราทำได้สำเร็จนะครับ ในการได้
ผมว่าผมจะยอมแพ้แล้ว แต่เมื่อกี้ลูกน้องผมจับเชงได้พอดีทำให้ผมได้เข้า LMS ฉันรักแกพวก
ทำไปทำไมเชงอ๋อเชงพี่แกมี weakness เยอะเกินไปแล้วพี่แกโดนพิซซ่าเดลิเวอรี่ผมจัดการโอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์ว่าจะปิดคลิปแล้วนะนั่น เกือบอุตส่าห์ตั้งใจจะท้อแล้ว แต่พี่เอเลียดคนนี้เนี่ย เขาเก่งจริงครับ แต่ไม่เป็นไร ผมเป็นครูคิด Milestone 4 ผมบอกแล้วว่าผมจะต้องกู้คืนศักดิ์ศรี Stone ให้ได้ เอลเลียดไปซะ ไป GG Yes โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ถ้าเกิดใครชอบก็ กดไลค์ก็ได้ หรือ คุณไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้ครับ แต่กดติดตามด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แหละ สำหรับการได้ Milestone 4 คู่คิดกับ Two Time โอเค จบ